ถ้ากินแต่อกไก่ คนไม่เคยเป็นเก๊าท์ มันจะมีโอกาสเป็นได้มั้ยครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเป็นได้ครับ ถ้าเกิดว่ากินแค่อกไก่เพียงอย่างเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในตัวของเนื้อไก่ครับมันจะมีตัวของกรดยูริกอยู่นะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ส่วนของไก่ที่มีระดับของกรดยูริกที่สูงที่สุดก็คือส่วนปลายของไก่ครับไม่ว่าจะเป็นปีกนอกเป็นน่องอะไรพวกนี้ครับผมตีนไก่พวกนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของกรดยูริกที่สูงครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เรากินแต่อกไก่อย่างเดียวนะครับ โอกาสถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะเป็นตัวของเกาต์ได้ไหมก็บอกเลยว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับผมเนื่องจากว่าเรากินแต่ไก่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรากินอาหารนะครับผมแบบหลากหลาย เช่น กินเนื้อหมูบ้าง กินเนื้อวัวบ้าง เนื้อไก่บ้าง เนื้อปลาบ้างครับ อันนี้คือบอกเลยว่ามันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยผมลดความเสี่ยงของการที่จะเป็นโรคเกาต์ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้โรคเกาต์หรือว่าไอ้ตัวของการที่มีจะมีกรดยูริกที่สูงนะผมอย่างหนึ่งเลยที่มันอันตรายสุดๆนะครับนั่นคือตัวของแอลกอฮอล์ครับผมแอลกอฮอล์มีผลทำให้เราเป็นโรคเกาต์ได้เร็วขึ้นนะครับถ้าประกอบเข้ากับการกินสัตว์ปีกนะผมแล้วก็กินแอลกอฮอล์ด้วยครับโอกาสที่จะเป็นโรคเกาต์ก็สูงขึ้นนะครับยอดผักก็เช่นกันนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไปเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคเกาต์ด้วยนะครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่ารู้แบบนี้แล้วนะครับให้หมุนเนื้อสัตว์เนาะนะครับผมกินเนื้อไก่บ้างกินเนื้อปลาบ้างกินเนื้อวัวเนื้อหมูบ้างนะครับผมสลับสลับกันไปครับก็ช่วยทำให้เราเนี่ย safe ขึ้นได้ครับแล้วก็อยู่ห่างไกลจากตัวแอลของแอลกอฮอล์เขาไว้นะครับผมจะทำให้เราลดโอกาสของการเป็นโรคเกาต์ได้อย่างดีอย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ